มา
โอ้มีอ่างคำหนึ่งข้างนอก
โอ้โห
โอ้โหเหยียบเลย
ทันไหม
ทัน สวัสดีครับพี่น้องผู้รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับเห็นสมสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็มาออกมาต่อนกเหมือนเดิมนะครับเป็นวันหยุดนะครับผมวันนี้เจ้าเอาเจ้า
เอาอยู่ที่ไหนเธอเข้ากะดึก
ทำกะดึก <laughs> โอเคครับพาเจ้าล็อบโบมานะครับวันนี้ เจ้าไฮเวย์กับเจ้าล็อบโบนะครับมาต่อพะเนียดดูครับ
เป็นสาวเนาะ
มาเลาะคลอง13กันนะวันนี้ ยังไง ล็อบโบอยู่นั่นนะฮะ ติดไม้อยู่ ติดไม้
ถ่าย
กล้องอยู่ครับ
ไม่รู้ว่าได้ช็อตเด็ดหรือเปล่า
ถ่ายไม่ทันครับมันมาโดดไวมาก เนาะ ไปเอาลงมาดูดีกว่าครับ
เก็บกล้องไหมไม่ต้องเก็บมั้ง
ขยับไป เดี๋ยวไปดูก่อนครับ อุ้ยนี่อะไร เห็นไหม
ตายแล้ว
โอ้โหห้อยหัวอยู่มานานแล้ว <laughs> สงสัยโดนไฟช็อตตาย ช็อตได้ไงวะสายเนี่ย
โอ้โหเมียเขาบอกว่าอยู่ไหนเธอบอกอยู่หนาชานหนาชาน
อันตรายเนี่ย
เมียมองหาไม่หาหนาชานไม่เจอ
มันอยู่หน้าชานแป๊บเดียวมันกระโดดลงเลย
โอ้โหหลุดไหม
ไม่โดดไม่โดดไม่โดดไว โคตรไวเลยตัวนี้
นู่นมีอีกตัวหนึ่งหนูเห็นไหม
หวงจัดเลย
ตอนนี้นกเยอะ
ขยับไปทุ่งไกลๆ โอเคครับเดี๋ยวเอาลงมาครับผม
ได้นกไปปล่อยโคราชแล้ว ตัวนี้เก่งไหมอ่ะอ้วน
ไม่เก่ง
ไม่เก่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปปล่อย
เหยียบไวมาก ดู ดูสร้อยเสย เอ๊ะมีครูอ่างเปล่าวะได้ยินเสียงครูอ่างตัวไหน
เธอมีปลาด้วย
นี่ครับเจ้าล็อบโบครับไม่ได้ออกนานแล้วล็อบโบ
น กมันเยอะไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน
มีอยู่ 3ตัว 4ตัว
นี่มีอีกตัวหนึ่ง ฮะ
ไปแกะดีกว่า อ่ะ ให้เซียนสมแกะให้ดูนะครับวันนี้
โอ้มันจะออกไหมล่ะ ดิ้นแล้วปีกยื่นขนาดนี้
ออกอยู่
ดูขามันพัน
ระดับเซียนเรา
ดูขามันพัน
<laughs> พันขาไว้ ระดับเซียนหรอกกลัวอะไร
โอ้โหถ่ายไว้นะ
นะ โอ้ไม่ได้ออกมานานแล้วนะล็อบโบเนาะ พอเอาตัวใหม่มาก็ลืมแกเลย <laughs> เอาไฮเวย์มาฝึกไฮเวย์ ฝึกไฮเวย์กับน้ำโชค ล็อบโบตกป่องเลย ขันอยู่ ให้เวขึ้นนะครับ
เธอปล่อยมันดิ้นแต่ขนาดนี้
ไม่เป็นไร
ดิ้นดีด้วยนะแข็งแรงเหลือเกิน
นกสวยนะตัวนี้เอาไปไหน
ปล่อยโคราช
เดี๋ยวปล่อยโคราชครับเดี๋ยวสิ้นเดือนกลับโคราชเดี๋ยวไปปล่อยรอบบ้านให้มันทั่วเลย
แถวบ้านเราที่โคราชนกขันเยอะแล้วนะ
นกเอาไปปล่อยเยอะแล้วครับ กะไปปล่อยให้มันเต็มบ้านครับพวกจะเลี้ยงพวก
เดี๋ยว
ลูกผสม
จะทำฟาร์มเอาไว้เป็นลูกล่อลูกชน
ให้มันขัน รอบบ้านเลย แล้วต่อไปก็จะเน้นเล่นพวกสายมาเลสาย ไอ้ลูกผสมนะครับ สายป่าก็จะเอาเฉพาะตัวที่มันจวดๆจริงๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ
ไปเดี๋ยวไปกันต่อค่ะ
ยังมีคลิปเด็ดจระโบนะ
เอาวันนี้อันนี้ยังไม่ได้คลิปเลย
โอ้โหช้าไปหน่อยเปิดกล้องช้าไปหน่อยโดดเร็วมาก
เดี๋ยว
แล้ว
ขึ้นไม้ต่อไป
ไปชมกันต่อมาต่อไปครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะขึ้น แถวถนนเนี่ยครับมันมีขันอยู่ มีคูอ่างด้วยครับ อ่าง เดี๋ยวรอรถ10 ล้อไปก่อน10 ล้อจอดนะ
มันจะต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ลงข้างล่างเหรอ
ไม่ได้
ไอเรื่องเปิดไมค์นะ
นะครับ ตอนนี้มีเสียงเล็กเข้าครับ เสียงเล็กเข้า
ขอหา เดินไต่มา
มีอ่างคำอยู่ข้างนอก
โอ้โห
โอ้โหเหยียบเลย
ทันไหม
ทัน สวยงามครับตัวนี้เสียงเล็กครับ โอ้โหปิกอัพมาเห็นช็อตเด็ดเลย <laughs> สวยงามครับโอ้โหไวมาก
มาถึงโดดเลยมาถึงโดดเลยโดดเลย
ใช้เวลาไป ไม่ถึงนาที30 กว่าวิอีกแล้ว
ดีนะตั้งกล่องทัน
ไหนๆใกล้ๆดิ โอ้โหมาถึงเหยียบเลยเสียงเล็กครับ30 วิ อย่างไวครับตัวนี้
เต็มที่สอง
ถึง 5 นาทีไหม
ไม่ถึงหรอกมาถึงใส่เลย
เปิดกล้องไปนาทีเดียวไม่ถึงนาที เรียบร้อยครับเอาลงครับผม
เต็มที่สองของลบ
หน้าบ้านเขาครับ
เมื่อกี้มันโฉบมาอีกตัวหนึ่ง กะจะรอแพ็คคู่ตัวนี้ดิ้น พเนียดลั่นเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวเอาไฮเวย์ขึ้นมา ไป เอาลงให้ชมครับ
เมื่อกี้ทำ พเนียดหัก <laughs> ทำขอนพเนียดหักนึกว่าจะใช้ไม่ได้แหละ เราไปแกะในร่มดีกว่า
นี่ครับแต้มสองเจ้าล็อบโบ้ครับผม เป็นสมแขะให้ชมไหมครับตัวนี้
โอ้โหโอ้โห
แกะได้ไหม ไม่ได้ออกมานานในล็อบโบ้
เก่งแล้ว
เล่นแต่เจ้าน้ำโชคนะน้ำโชคไม่ได้เอามาครับวันนี้
เมื่อเช้ามันเจอไม่เมียแล้ว
ทำไมขี่ใส่เธอ
ขี้ใส่เมียขี้ใส่ขาเมีย
นี่แหละ เซียนสมบอกว่าเจิมอย่างนี้ไม่พลาดใช่ไหม เจิมใส่ขาอย่างนี้ไม่มีพลาด
โอ้โห
หมาอยู่ข้างทางครับข้างถนนข้างริมคลองครับ
โอ้โห ยวนจ๋า
ไหน
มันมายันนี่เลยอ่ะ
มันเข้าไปยังไง ออกได้ไหม
ไม่ได้อ่ะเอาเธอต้องเป็นเธอแล้วล่ะ
อ่ะ จับฉันหน่อยฉันไม่มี
โอ้พั นไปยันในตัวน่ะ
ตัวมันเล็กเหรอ
มันดิ้นไง
ติดขา
มันเข้าไปยันครึ่งตัวเลย
ขาอย่างเดียว เรียบร้อย <laughs> ขนร่วงหมดเลยเสียงเล็กนะตัวนี้ เสียงเล็กครับไม่รู้กี่กุกมาไวเหลือเกิน
แต้มที่2ของลับโบ้วันนี้
สวยงาม ไป
ไป
ลุยกันต่อครับ
ลุยกันต่อค่ะ
โอ้ วันนี้แดดแรงมากเลยครับผม ไอ้ขึ้นไอ้เจ้าล็อบโบ้ไว้ตรงนี้ฮะ โอ้โหไม่ได้ใส่พาง ใบไม้ให้มันนะครับดูหอบใหญ่เลย ต้องรีบเอาลงเลยครับ หอบเลยนกเข้าไม่เอาเลยครับไม่สนใจแล้วหอบร้อนมาก ร้อนมากขนาดคนยังร้อนนะ ตบนะวันนี้
โอ้ยร้อน
ร้อนจัดเลยวันนี้ ประมาณนะเที่ยง เที่ยงแหละ
ไม่ใช่บ่ายแล้วเลย
บ่ายโมงแล้วมั้งบ่ายโมง
ไปดูนาฬิกา แล้วนกป่าขันอยู่นะ
นกป่ามันอยู่ในร่มนกป่า
บ่ายโมงแล้ว
บ่ายโมงครับบ่ายโมง โอเคครับเดี๋ยวระโบก็ทำไป2 แต้มนะ
แปะ
หอบใหญ่เลย <laughs> หอบใหญ่เลย ไม่มีลมเลยลมก็ไม่ค่อยมีนะครับวันนี้เงียบ สงัดดี นกป่าอยู่นี่ นี่ครับสำหรับเจ้าล็อบโบครับ
แต้ม
2 แต้มครับ สวยละพอละ ไม่ไหวละนกป่า
นกปลาน่ะไหวนกโตน่ะไม่ไหว
<laughs> ไม่ได้พางมันเนียดให้มันไง หอบใหญ่เลยร้อนจัด ไปดีกว่าเนอะเซียนสมนะ
ไปกลับบ้านดีกว่าร้อน
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ล็อบโบ2 แต้มนะครับ
ไม่แห้วแล้ววันนี้
ไม่แห้วแล้วไม่ได้ออกเป็นเดือนล็อบโบ ออกเดือนนำโชคเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ